อยู่เช้าวันหนึ่งจำได้แม่นเลยว่าตื่นมาถึงเห็นคุณแม่นั่งร้องไห้อยู่ นะคะก็ถามแม่ว่า หม่าม้าหม่าม้าเป็นอะไร หม่าม้าบอกว่าเราจะอยู่กันได้ยังไงตอนเนี้ย เรามีหนี้ทั้งหมดอ่ะ30 กว่าล้าน ช็อตแรกเลยเนี่ยก็คือเป็นช็อตที่เราทิ้งความฝันตรงนั้นไป สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chit-Chat กับมาดามเบลแล้วนี่ก็เป็น EP แรกนะคะ หลายๆคนที่เข้ามาดูก็อาจจะยังไม่รู้จักเบลก็มาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าค่ะ ชื่อนุชรัตน์เอกทรัพย์สิริค่ะ ปัจจุบันเป็น CEO ของบริษัท Triple A Professional Consulting จำกัด แล้วก็เป็นเจ้าของเพจนายหน้าอสังหาเงินล้านด้วยค่ะ และเบลก็อยู่ในวงการอสังหามามากกว่า 10 ปีแล้วนะคะ สำหรับรายการ Chit-Chat กับมาดามเบล เบลก็อยากให้รายการนี้เป็นช่องทางในการให้ความรู้ หรือพูดคุยเกี่ยวกับอสังหา แล้วก็ในบาง EP เราอาจจะมีแขกรับเชิญ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันด้วยค่ะ ส่วน EP แรกนี้เบลก็จะพูดคุยกันแบบสบายๆ ให้ทุกคนได้มาทำความรู้จักกับเบลกันก่อนนะคะ แล้วใน EP ต่อๆไปเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอสังหาที่น่าสนใจกันค่ะ ก็ จริงๆแล้วเนี่ย ก็คลุกคลีกับคุณแม่ตั้งแต่เด็กนะคะก็ คุณแม่ก็จะเก็งกำไรนะคะตั้งแต่แบบยุค เขาเรียกว่ายุคขุดทองอ่ะของชาติชายนะคะทำแบบเนี้ยมาโดยตลอดนะคะจนกระทั่งมาถึงตอนปี 2540 เนี่ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็คือเกิดวิกฤตอสังหา นะคะในบ้านเราเนาะคือเรียกว่าไม่มีเงินขาดสภาพคล่องกันไปหมดนะคะเราก็เรียกว่าล้มนะคะมีอยู่เช้าวันหนึ่งจำได้แม่นเลยว่าตื่นมาถึง เห็นคุณแม่นั่งร้องไห้อยู่ นะคะก็ถามแม่ว่า หม่าม้าหม่าม้าเป็นอะไร หม่าม้าบอกว่าเราจะอยู่กันได้ยังไงตอนเนี้ย เรามีหนี้ทั้งหมดอ่ะ30 กว่าล้าน นะคะซึ่งตอนนั้นน่ะเบลอะ ยังอยู่ระหว่างที่เรียนม.ปลายกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย นะคะเบลเข้ามหาลัย ตอนปี 2542 นะคะก็อยู่ช่วงคาบเกี่ยวกับตัววิกฤตปี 40 พอดี นะคะเราก็แบบ เฮ้ย ความฝันของเรานะตอนนั้นน่ะก็คืออยากจะเรียนหมอ นะเราก็เลยตัดสินใจว่า งั้นเราเรียนอะไรก็ได้ที่มันจบป.ตรีแล้วก็จบเร็วที่สุดก็แล้วกัน นะคะเพื่อแบบไม่ให้ลำบากกับที่บ้านนะคะแล้วก็เลยช็อตแรกเลยเนี่ยก็คือเป็นช็อตที่เราทิ้งความฝันตรงนั้นไป นะคะแล้วเราก็ มาเรียนจนจบป.ตรีนะคะค่ะแล้วก็สภาพคล่องของที่บ้านหลังที่จบป.ตรีมาเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นนะคะ เราก็เลยบอกว่า ขอคุณแม่เรียนปริญญาโทนะคะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ คณะบริหารธุรกิจนะคะแล้วก็ สาขาวิชาเอกที่เบลสอบได้ก็คือ บริหารธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นก้าวแรกของการที่เข้ามาเป็น ในวงการอสังหา นะคะก็หลังจากที่เราเรียนจบเนี่ย ได้รับปริญญามาเนี่ยก็ไปเริ่มทำงานนะคะค่ะก็บริษัทแรกที่ทำงานก็จะเป็นเกี่ยวกับการบริหารที่ อาคารสำนักงานนะคะค่ะแล้วก็อยู่ฝ่ายการตลาดเนาะถัดมาก็มีรุ่นพี่นะคะซึ่งก็เป็นรุ่นพี่ที่ธรรมศาสตร์เนี่ยแหละแกก็ชักชวนนะคะว่าให้มาช่วยพี่ทำงานหน่อยชวนให้เราไปทำเป็น Project Manager นะคะ ก็อยู่กับท่าน3ปีนะคะแล้วก็มีจุดที่เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนแล้วก็พลิกชีวิตนะคะมาเป็นบริษัท Triple A ในปัจจุบันนะคะก็คือ เพื่อนอีกแหละเราเนี่ยเป็นคนที่มีผู้ใหญ่มีเพื่อนมีรุ่นพี่ที่น่ารักมากๆในการ support เรามาตลอดเลยนะคะค่ะก็โทรมาบอกว่ามีโปรเจกต์หนึ่งนะคะเป็น use เดิมคือโรงแรมกับอพาร์ตเมนต์ตอนนี้เขาอยากจะทำเป็นคอนโดขายบอกว่าช่วยไปทำงาน marketing ให้กับโปรเจกต์นี้หน่อย นะคะ เบลก็ เลยเริ่มที่เข้าไปพูดคุยกับเขาก่อนนะคะแล้วก็คือเขาก็ให้ค่าจ้างเป็นค่า consult นั่นแหละนะคะพอ consult อยู่ประมาณสัก3เดือนเนาะแล้วเขาก็บอกว่าโปรเจกต์มันพร้อมที่จะ launch แล้ว แต่ไม่มีทีมขายนะคะเขาก็ถามว่าน้องเบลน้องเบลจะมาช่วยพี่ขายได้ไหม เขาบอกว่า จริงๆงานที่เราทำอยู่อ่ะมันก็เป็นงานขายเหมือนกันนะ ที่เป็น part หนึ่งของงานที่เราดูอยู่เนี่ยเราก็เลยบอกชั่งใจชั่งน้ำหนัก สุดท้ายเราก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะโอเคถ้าเราเป็นคนที่จะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้ดีนะคะเราก็เลยตัดสินใจเขียนใบลาออกเลยค่ะค่ะก็กราบขอบคุณรุ่นพี่ที่ให้ประสบการณ์เรามา3ปีแล้วเราก็เป็นก้าวแรกที่ออกมานะคะเปิดบริษัทแล้วก็รับบริหารงานขายงานตลาดนะคะในลักษณะที่ในวงการเขาจะเรียกกันว่า Sole Agent นะคะ แล้วก็จนในกระทั่งในปี 2022 เนาะ ก็คือปีที่แล้วนั่นเองนะคะเบลก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะทำโปรเจกต์ดีๆโปรเจกต์หนึ่งนะคะในโอกาสที่บริษัทครบรอบ10ปีนะคะก็คือชื่อว่าโปรเจกต์นายหน้าอสังหาเงินล้านนะคะน่าจะเป็นการ ตอบโจทย์ให้กับทุกคนเนาะว่าเฮ้ยเบลเข้ามาสู่ในวงการอสังหาได้ยังไงนะคะ จะเรียกว่า ง่ายก็ไม่ง่าย ยากก็ไม่ยากนะคะ กับการที่จะประสบความสำเร็จอย่างเบลนะคะ ค่ะ ก็คืออันดับแรกเลยนะ ก็คือจะต้องเปิดใจก่อนนะคะ แล้วก็อย่างที่เบลได้บอกไปเมื่อสักครู่อะค่ะว่า ในโอกาสที่บริษัทครบรอบ 10 ปี แล้วก็เกิดโปรเจกต์นายหน้าอสังหาเงินล้านเนาะ ก็เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ คือเข้ามาอบรมกับตัวนายหน้าอสังหาเงินล้านนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นก้าวแรกนะคะ ที่จะเข้าสู่อาชีพนายหน้าได้อย่างง่ายๆนะคะ มาเรียนนะคะ แบบจับมือทำกับเบลได้เลยโดยตรงนะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็ติดตามกับเราได้ที่เพจนายหน้าอสังหาเงินล้านนะคะ แล้วก็มารวยเงินล้านกับเรากับนายหน้าอสังหาเงินล้านค่ะ ความตั้งใจหลักๆของเบลเลยก็คืออยากจะถ่ายทอดความรู้แล้วก็สร้างอาชีพให้กับทุกคนค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเป็นนายหน้ากับเรานะคะ ก็สมัครเข้ามาได้ที่เพจนายหน้าอสังหาเงินล้านนะคะ วันนี้เบลและรายการ Chit-Chat กับมาดามเบลก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อชมคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ